มา โอ้โห ลูกเรือ ลูกเรือ อ่ะ เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะ ฉันจะทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุด จอมตะกะ โอ้โห
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้โห มาถึงก็ปิดประตู มาถึงก็ปิดประตูเลยอะ โอ้โห ปิดไฟซะด้วย แย่แล้ว ขออยู่คนเดียวแป๊บ เล่นยังไงให้รอด เล่นยังไงให้รอด เป็นลูกเรือ ใครจะไปปิดไฟอะไรก็ไปปิดเลย เฮ้ย โอ้โห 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 อยู่กันเยอะจัง เฮ้ย
ใจ ตัวเอง
รูดบัตรแป๊บ โอ้โห เล่นยังไงให้รอด ไม่รอด มีใครเห็นเราไหมเนี่ย มาแล้ว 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 พี่ครับ รายงานหน่อย ตอนนี้ไม่มีหมอ
โหชัดเจนจัด โหยเหี้ยเกินไปเกินไป ไอชมพูอะแฝงนะเอาชมพูออกไปก่อน
โคตรโหด
ส้มบดไหลส้ม
โคตรโหด
ไอชมพูปาดสีขาวอะ ไม่รู้ดิจอมตะกะยังอยู่ด้วย
ผมคนดีอย่าบ่น บัตรเด้งราชา น้ำเงินป้าบัตรเด้งราชา
เอาเอาชมพูไปก่อนงั้นอะเออ
ทุกคนบทสีน้ำเงิน ในห้องไฟฟ้า
ก็รีบตบปุ่มนะ
น้ำเงินค่า
น้ำเงินค่ามีวงมีวงอะไรวะ
ม่วงหรือเปล่า
น้ำเงินค่ามีวง
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ม่วง อ๋อน้ำเงินค่าม่วง <laughs> โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวโหวตสีชมพูเสร็จปุ๊บก็ตบเอาน้ำเงินออก
แต่ที่แน่ๆสีชมพูแน่นอน ใช่ปะ อ่าทุกคนโหวตแล้วครับ ดูซิว่า โอเค สีชมพู สีชมพูจะเป็นอะไร ตัวแฝง โห ขัดกับชื่อมากเลย อ่ะ ไปกันต่อ ทำภารกิจก่อน อันนี้ โอ้ ภารกิจเยอะจังลูกเรือ ภารกิจเยอะจัดอ่ะ เฮ้ย เขาเรียนอยู่ปะเนี่ย เรียนอยู่ใช่ปะ เฮ้ย ทำไงอ่ะ
ไอ้สัตว์น้ำเงินจอมตะกะเว้ย
เอ้า
เออแดกสองตัวไปเลยมึง
น้ำเงินจอมตะกะเหรอ
เจ้ากินกัน
คำซอย
เอาน้ำเงินไปถ้า ถ้าม่วงไม่ใช่แฝงอะนะ เอ้ยไม่ใช่ม่วงถ้าส้มไม่ใช่แฝงอะนะ ก็ชนะแล้ว เอาน้ำเงินไปก่อนก็ได้จอมตะกะ
อ่าแล้วถ้าใช่แล้วเพื่อน <laughs> สีฟ้ามิแล้วถ้าสมมติสีส้มเป็นแสงอะเพื่อนทำไงอะ
ทุกคนโหวตสีน้ำเงิน ปิด ปิดไมค์สีชมพูยังไงเนี่ย เจ้าพ่อได้ยุติการประชุมครั้งนี้แล้ว โอ้โห มีเจ้าพ่อว่ะ เอ่อ สีน้ำเงิน โอ้โห อ้วนเชียว โอ้โห เอาซะอ้วนเชียวนะเราอ่ะ อ่า นี่ก็ทำภารกิจอยู่ สี โอ้โห อ้วนทุย อ้วนตุย อ้วนตุ้ย อ้วนตุย ทำภารกิจก่อน ทำไม่ทัน เรียบร้อย แพ้ใช่ไหม แน่ โอ้โห เป็นอะไร นายอำเภอ โอเค อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมอ รู้สึกเบื่อหมอมากตอนนี้ อืม นั่นแหละครับ นายอำเภออย่างนั้นเหรอ อืม เราต้องคอยดูสถานการณ์สินะ การที่จะเป็นนายอำเภอที่ดี นั้นต้องตรวจดูลูกบ้านทุกคน เพื่อไม่ให้เขา เป็นอะไร อ้าว เป็นอะไรไป อ้าว กรรม
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เออ โอเค เค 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 โอ้โห เอ๊ะ เอ๊ะจ๊ะเอ๋ ใครเป็นอ่ะ นายอำเภอยิงนายอำเภอก็ไม่เห็นน่ะเพิ่งเดินมาเหมือนกันหรือเขาบอกว่าเราเป็นคนยิงวะ เอ้า จริงปะเนี่ยหาว่าไปเด้อฉันเจอศพสีแดงที่ห้องห้องสื่อสารเมื่อกี้นี่กำลังแบบว่ารอหมอเลยนะ เออมีหมอใช่ไหม มีหมอใช่ไหมโอเคมีหมอ เออ เฮ้ย แบ็คแจ็คเดาเองแหละ อืม จะเดาใครอยู่วะ ไม่เห็นข้อมูลอะไรใครเลยอะ โอเคข้ามไปก่อนแล้วกันขออนุญาตข้ามนะครับตานี้เพราะผมก็ไม่ทราบ ตึ๊ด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  อืม ไปกันต่อ เฮ้ยจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเข้าร่วมยังไง วู้ โยโยโย วู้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  ไหนตรวจดู เอา
โอ้โหวิ่งเลยวิ่ง
โอ้โหไม่น่าไปเต้นด้วยเลย ไม่น่าไปเต้นด้วยเลยเมื่อกี้เนี้ย โอ้โห <laughs> โอ้ย กำไปไหนแล้วอะ ไหนดูสิ เขาอยู่ไหน โอ้โหไปไปเต้นกับเขาเฉยอะเมื่อกี้ <laughs>
ให้มีครั้งที่สองนะ
จ้ะเนียนจัด โอ้โหแพ้เยอะ โอเคไม่เล่นเล่าท้อเจอกันตอนหน้าบ๊ายบาย
That was epic! The best game I've played in a long time.